สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้ากลุ่มรักชาติเชียงใหม่ ฝากถึงรัฐบาลสหรัฐหยุดแทรกแซงกิจการในไทย โดยเฉพาะคิดแก้มาตรา 112 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากลุ่มรักชาติศาสตร์กษัตริย์เชียงใหม่กว่า 100 คนนำโดยนางสาวภูสดา รณบุตร นัดรวมตัวที่โรงแรมเพรซิเดนต์ ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนเคลื่อนขบวนไปยังสถานกงสุลใหญ่สหรัฐอเมริกาประจำจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 400 เมตร เพื่ออ่านแถลงการณ์และยื่นหนังสือถึงตัวแทนกงสุลโดยมี พันตำรวจเอกภูวนาถดวงดี ผกก.สภ.เมืองเชียงใหม่ พร้อมเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยและจราจรกว่า 10 นาย รวมทั้งรถสายตรวจอีก 2 คัน ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง และการข่าวสังเกตการณ์กว่า 10 หน่วยงาน เพื่อรายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น ทั้งนี้ขบวนดังกล่าวนั้นมีรถแห่พร้อมเครื่องเสียง 1 คัน ผู้เดินขบวนถือป้ายข้อความอาทิเช่น กลุ่มรักชาติศาสตร์กษัตริย์เชียงใหม่ รวมพลังปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ไทยแลนด์ประชาชนของพระราชา เราไม่ต้องการเปลี่ยน ยกเลิกความคิดแก้ไขมาตรา 112 พร้อมสะบัดธงชาติเป็นระยะ สลับกับตะโกนคนไทยสู้ๆตลอดทาง ซึ่งเทศบาลนครเชียงใหม่ได้จัดเจ้าหน้าที่เทศกิจร่วมดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยกว่า 10 นายด้วย ต่อมานางสาวภูสดายื่นหนังสือผ่านตัวแทนกงสุลก่อนอ่านแถลงการณ์โดยสรุปว่าการชุมนุมดังกล่าวนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองใดๆ เป็นการรวมพลังและแสดงจุดยืนเพื่อปกป้องสถาบันเท่านั้น ขอให้สหรัฐหยุดพฤติกรรมล้มล้างการปกครอง และยกเลิกความคิดแก้ไขมาตรา 112 อยากเตือนให้หยุดการกระทำดังกล่าว ถือเป็นการทำลายประเทศไทย ที่ผ่านมาคนไทยไม่แสดงออก แต่ต้องออกมาแสดงพลังและจุดยืนดังกล่าว ทั้งนี้ขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลสหรัฐ 4 ข้อก็คือ 1. หยุดคิดที่จะเป็นประเทศมหาอำนาจเพียงประเทศเดียว 2. อย่ายึดผลประโยชน์ของตนเป็นเป้าหมายสูงสุด โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศอื่น 3. อย่านำคำกล่าวอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพมาก้าวก่ายกิจการภายในประเทศไทย และ 4. หยุดแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 112 ถ้ายังคิดลบล้างจะกลับมามากกว่าเดิม เพราะที่นี่เป็นประเทศของเรา ไม่ได้มาไล่หน้าบ้านเขาอย่างใด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังยื่นหนังสือและอ่านแถลงการณ์แล้ว กลุ่มผู้ชุมนุมได้แยกย้ายสลายตัวในเวลา 10 นาฬิกาโดยไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆ โดยใช้เวลาชุมนุมประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้น ความคืบหน้าล่าสุดผวาม็อบธนกรวอนผู้ชุมนุมเคารพเสียงสส โหวตประธานสภา อย่าสร้างขัดแย้ง นายธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ให้สัมภาษณ์ถึงกลุ่มผู้ชุมนุม นัดรวมตัวหน้าอาคารรัฐสภา ในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ ติดตามการประชุมสสในการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรว่า การชุมนุมเป็นสิทธิของประชาชนตามหลักประชาธิปไตยในรัฐธรรมนูญ แต่ต้องชุมนุมด้วยความสงบสันติปราศจากอาวุธ ทั้งนี้หากผลการประชุมออกมาตรงข้ามกับข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม ก็ไม่ควรจะปิดล้อมสภาเพราะจะทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่เหมาะสมต่อประเทศ เนื่องจากเราผ่านการเลือกตั้ง มอบอำนาจให้กับสสเป็นผู้แทนทำหน้าที่ในสภามาแล้ว ควรจะให้สสขับเคลื่อนการทำงานผ่านระบบสภาจะดีกว่า จึงขอฝากถึงผู้ชุมนุมจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวในความสงบ ไม่ก่อเหตุวุ่นวาย รุนแรง ไม่นำพาประเทศกลับสู่วังวนความขัดแย้งอีก เมื่อถามว่าการชุมนุมเกิดขึ้น ตั้งแต่สภาเปิดวันแรกนี้ แนวโน้มทางการเมืองจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อไป นายธนกรกล่าวว่า เราผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว หวังให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อด้วยความสงบมั่นคง แต่หากเกิดการชุมนุมย่อมจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นของนักลงทุน กระทบเศรษฐกิจและเสถียรภาพของประเทศจะลดลงตามมา จึงอยากจะฝากรัฐบาลชุดใหม่ ช่วยรักษาเสถียรภาพประเทศ สานต่อการทำงานที่ประสบความสำเร็จของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำมาอย่างต่อเนื่องกว่า 8 ปี และขอให้ผู้ชุมนุมนึกถึงประโยชน์ของประเทศชาติและบ้านเมืองมาก่อน นายธนกรกล่าว เอกชนเรียกร้อง 188 สส ไม่ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ขอสวมองประโยชน์คนส่วนใหญ่ นายอิสเรศ รัตนดิลก ณ ภูเก็ต รองประธานอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นทางการเมืองระบุว่า จากใจประชาชนคนหนึ่ง นาทีนี้อนาคตของประเทศและชะตากรรมของประชาชนกำลังอยู่ในมือของพวกท่าน 1. 500 สส ที่มาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย ได้โปรดมองอนาคตของประเทศมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ผมมั่นใจว่าประชาชนส่วนใหญ่คงอยากเห็น 1.1 กลุ่ม 312 ท่าน ควรจะยึดมติพรรคตามกรอบ MOU 8 พรรค และไม่ทำให้กว่า 25 ล้านเสียงของประชาชน วงเล็บจาก 14 พฤษภาคม 66 ต้องสูญเปล่า 1.2 กลุ่ม 188 ท่าน ที่ได้โปรดมองอนาคตความเป็นประชาธิปไตยด้วยการไม่ฝืนตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับพรรคการเมืองของท่านอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีของประเทศในระยะยาว 2. 250 สว ผู้ทรงเกียรติ ได้โปรดใช้วิจารณญาณและเป็นตัวของตัวเองในการโหวตเลือกผู้นำประเทศ วงเล็บ ที่มีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งท่าน ด้วยวุฒิภาวะและมองประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นสำคัญ ท้ายนี้ผมขอส่งแรงใจและความปรารถนาดีในนามประชาชนคนหนึ่งสู่ 750 ท่านผู้ทรงเกียรติ และเป็นผู้ที่จะกำหนดอนาคตของประเทศจากนี้ไป และขอภาวนาว่าประเทศไทยของเราจะมีอนาคตที่ดีขึ้น ด้วยการได้ผู้นำประเทศและการจัดตั้งรัฐบาลด้วยทีมงานที่มีความรู้ มีความสามารถมีคุณธรรม และมีความทุ่มเทแก้ไขปัญหา เพื่อให้เรานั้นได้ผ่านพ้นจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ และประชาชนจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีความหวังที่ดีขึ้น ทั้งนี้ประเทศไทยของเราจะได้ไม่กลับมาวนเวียนในวงจรเดิมๆที่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย สร้างความเกลียดชังกันและกัน ผูกขาดความรักชาติ ไม่ดึงฟ้าต่ำ ตลอดจนสร้างปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม แบบในอดีตที่ผ่านมาขอบคุณครับ ความคืบหน้ากกต.เตือนผู้สมัครหัวหน้าพรรคไม่ยื่นบัญชีรายรับรายจ่าย ยื่นเท็จ โทษหนักทั้งจำคุกและปรับ 1 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จัดทำอินโฟกราฟิกเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับผู้สมัครหรือหัวหน้าพรรคการเมืองผู้ใดไม่ยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งต่อกกต.ในระยะเวลาที่กำหนดจะมีผลอย่างไร โดยเนื้อหาระบุว่าหากไม่ยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายภายในระยะเวลาที่กำหนดหรือจงใจยื่นเอกสารหรือหลักฐานไม่ถูกต้องครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด5ปีซึ่งผู้สมัครหรือหัวหน้าพรรคการเมืองสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากมาตรา 155 ของพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 155 ผู้สมัครหรือหัวหน้าพรรคการเมืองใดไม่ยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายต่อคณะกรรมการภายในระยะเวลาที่กำหนดหรือจงใจยื่นเอกสารหรือหลักฐานไม่ถูกต้องครบถ้วนตามมาตรา 67 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด5ปี ถ้าบัญชีรายรับรายจ่ายที่ยื่นตามมาตรา 67 เป็นเท็จ ผู้สมัครหรือหัวหน้าพรรคการเมืองต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-5 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 10 ปี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับการทำอินโฟกราฟิกดังกล่าว มีขึ้นภายหลังจากสำนักงานกกต.จัดประชุมคณะกรรมการตรวจสอบค่าใช้จ่ายของสสรุ่นที่ 1 เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย คณะกรรมการตรวจสอบรายการค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสสประจำศูนย์ปฏิบัติการตรวจสอบแบบแบ่งเขตเลือกตั้งประจำจังหวัดและกรุงเทพมหานครจำนวน 38 จังหวัด ทั้งตัวแทนของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องที่มีความรู้ทางด้านการเงินและบัญชีหรือผู้มีความรู้อื่นที่เกี่ยวกับการตรวจสอบรายการค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสสได้แก่ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงพาณิชย์ กรมบัญชีกลาง กรมสรรพากร กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ สำนักงานงบประมาณ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ผู้บริหาร และพนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค